เอาเลือกเอาเลย โลละ50 บาทโลหน่อย
นี่น้องนะโมมาเมืองปลาครับ ปลากัดพันธุ์หยังนี่ครับ ตัวเมียแม่นบ่ทางล่างนี่ครับ แม่นบ่หรือเป็นปลากัดตัวน้อย
บ่ฮู้
ถามมันไปนี่
เอาตัวใหญ่กว่านี้บ่อยากเอาตัวนี้
ตัวเมียเด้นี่กลมๆมึงสิ นี่ข้างล่าง
เอออันนี้ตัวเมีย
อาจ จะเป็น
ตัวเมียอยู่ข้างล่างจ้า
อ๋อมันเป็นตัวเมียป่ะครับ
นี่ตัว
พันธุ์หยังครับนี่
ปลากัดหมอ
ปลากัดหมอ
ปลากัดของพี่ซี่เนี่ยอิหยังเขาเอิ้นหยังก็
ตัวซ้ำกันหมดป่ะครับนี่
จำกันหมด เออเนี่ยก็จะปลากัดฟิซซี่เนี่ยซิซี่เนี่ยแหละ
อ๋อสวยสวยงามเนาะ
จ้าเอิ้นว่าเป็น
ตัวนี้ตัวหมกกัน
อันนี้โตปู อันนี้ บ่แม่นสิเป็นตัวแม่บ่จ้าเพราะว่ามันมีไข่
อ๋อ
เนี่ยท้องมันไข่น่ะ
สมมติว่า ไปเฮาบัดเลี้ยงเองบ่ครับนี่หรือเฮารับมาคือกัน
มึงจระเข้
โอ้เบิ่งจระเข้
พอมาให้ขาย
โอ
อันเนี้ยเป็น
้
เนี่ยเรา
โอ้เฮียนเราเล่นบ่ครับนี่โอ
จ้า อันนี้ไป้
เพิ่นก็เลี้ยงได้
เราคอยอยู่บึงมาให้เราจากประมงมาจากเชียงใหม่ เขาเรียนอยู่หยังก่อนอยู่หยังก่อนแม่ห้องสอนแม่ห้องสอน
อ๋อ แม่ฮ่องสอน
เขาไม่ตรงแม่มันประมงไง
ครับครับ
เอาได้ต่อมา
แล้วอาหารปลากัดหมู่ใดครับอาหารมัน
อันประกาศนี้
มีบ่ ใส่ครับ
ทุกปี
ไปเบิ่ง
ไม่จ้า
อันจักบาทครับอาหารปลากัด
40จ้า
เอาโหลจักอันนะโม
เอาอันใหญ่
นี่ครับปลาของบึงจระเข้ นะครับ
เอาตัวเดียวก็
เอาอันใหญ่
ปลาสวยงาม ปลาทองครับพี่น้อง น้องนะโมมาหาเลาะซื้อปลา ที่แรกไปจะสั่งในเน็ต มารอบที่แรกรอบก่อนเพิ่นบ่ทันได้ลงปลานะครับรอบก่อนรอบนี้ลงแล้วครับ ปลาหางนกยูงเอาไปปล่อยใส่อ่าง
เป็นตัวนี้
เอาปลาหางนกยูงไปนำ
ว่ามันเกินก่อน
เนี่ย โอ้ปลาไข่ มีแต่ตัวอ้วนๆ
เราแม่พันของพันไปว่าผิดหวังเลยจ้ะ
แม่นมีแต่ตัว
เพราะว่ามันเอามันเป็นพอพันแม่พันมาให้เลยไหมจ้ะ
แต่งามๆเลย
มันเลยต้องขายอีกราคาหนึ่ง ขายตัว10 บาท
โอ้เบิ่งน่ะท้องไข่หมดแล้วนะโม
พันพอพันมาให้
ไอออกลูกเลยรุ่นนี้
โอ้ตัวไหน
ตัวไหนครับพ่อไหมครับ พ่อตัวมักไหมครับ
โอ้ยเป็นตัวไงเลย
ก็เขาก็ไปเลี้ยงไหมเขาก็ไปเลี้ยง สำหรับไปเลี้ยงเลยนี่ สำหรับไปเลี้ยงเลยนี่
เดี๋ยวป่านะ
ตัวเมีย
บ่แม่นป่ามันไม่แข็ง
หางมันจะเงี้ยหางมันดีหลัง
ปลาไม่เด็ก นี่นั่นแหละ ใช้มันอยู่ไว้ วันละตัวไหนเอาตัวนี้
บ่บ่มีตัวใหญ่บ่เอาจักตัว
ตัวเดียวดีบ่ทั้งจากตัว
บ่แม่นเป็นตัวบ่แม่นมันเป็นตัว
โหลกับขันเอาอีกตัวขันเอาสองตัว
โอโหลพ่อ
ร่วมโห ลก็กลายเป็น204 200เอ้ย240 นะ
เฮาก็อันนี้ตัวเฮาก็ใส่ขวดนำตัว นี่ตัวนี้ตัวนี้งามดี
ตัวละจักบาทดิ ตัวละจักบาท
ตัวละ
ตัวไหน
30บ่
ตัวไหน
หรือ50บ่นี่ตัวนี้งามดี
ตัวไหน 30
นี่แหมตัวที่กลับอยู่นี่แหมแม่น
นี่ดิ นี่เปลี่ยนสีไหน
เฮ้ย
บึง
แฟนซีบ่ปลากัดแฟนซีเพิ่นว่า
เอานี่แหละ นั่นน่ะพันหยัง มาใช่
บ่รู้
หางใบพวกบ่มีเลย เอาตัวนี้แหละ
มันใหญ่ขึ้นมันก็สิเป็นใบโพธิ์อะ
แม่นจิบ่แม่น
แม่น
บ่แม่นดู ตัวนี้ก็ไม่นั่น
<laughs> มือใหม่ของคนเลี้ยงปลากัดครับพี่น้องบ่รู้แต่ว่ามักเบิ่ง
อ่ะเอาตัวนี้ อ่ะ เอากัน
ระวังระวังมันสิบาดมือ
อ่ะบอกอ่ะบอกว่า
เอาตัวนี้ตัวจักบาทเอาครับนี่
30ค่ะ
เอาเพิ่นว่าเอาตัวนี้ ตัวแม่เนาะข้างล่างแม่นบ่
ก็ให้เราสองตัวอยู่
หรือตัวแม่หรือตัวผู้เนาะ ตัวแม่เนาะ
มึง ว่าสิเอาตัวแม่มันได้ตัวแม่
มึงของมันนะ
ตัวแม่เนาะ
จ้า
ตัวผู้หมู่นี่มีบ่ครับตัวผู้
ไอ้ตัวผู้อยู่บ้านหลายแล้ว
ตัวผู้มีอย่างสองตัวเหรออยู่บ้าน
ตัวผู้อยู่ข้างเทิงก็มี เอาตัวแม่ไปไหม
อ๋อหมู่นี่ก็ตัวแม่แม่นบ่นี่
ตัวแม่จักตัวดี
ก็คู่มันเด้สองตัวก็คู่หนึ่ง
ตัวผู้มันอยู่พี่บ่มี
ฟังพุ่นบ่
มันก็ต้องเอาโหลอีกอันหนึ่งตัว
อ๋อเอาแต่ตัวเมียก็ได้ครับนี่ใส่ขวดน้ำก็ได้นี่เอาตัวเมียอีกตัวหนึ่ง เอาตัวใดนะโมนี่เอาสองคู่กันนี่แหละ
มันต้องมีแม่ตัว ไม่เดี๋ยวนะควรมึงเอานี่
เออเอาตัวนี้บ่
มึงเอานี่เดี๋ยวมึงนี่แล้วกัน
ปลาบนลวกเหรอ
อันนี้
เอาตัวนี้บ่
เบิ่งก่อน
มีเอาสีแดง
เดี๋ยวนะ
โอ้นี่สีก็งามเลยอันนี้ทั้งๆราคาจักบาทนะครับเนี่ย งามดีว่ะนะโมจังซี่
ตัวผู้ได้จ้ะทั้งเฮียนเอ้ย
ตัวนี้ เออตัวนี้ตัวผู้งามดีว่ะ
เอาสลับกันก็ได้ตัวเจอทั้งสีแดง สีน้ำเงินก็ได้ หรือว่ามา มีมาก็สีน้ำเงิน
ครับ ได้ไหมครับเรียกได้ไหมครับเออเอาตัวนี้ครับนี่ สองตัว กับหนึ่งโหล ตัวเมียแล้วครับ
มันก็ต้องซื้อโหลอีกอันหนึ่งตัว
เอาก็ขวดอยู่เฮียนก็มี อำเภอเกษตรวิสัยนะครับพี่น้อง เจ้าของคือบุงจระเข้ได้นะครับเนาะ
เนี่ย
โอ้ลงสีโยงหวดกันเดียวกันไหมครับ โอ้ ครับผม
ของเราต้องเหมือน
ครับ
เพราะว่า
ครับ
เอาทุกอย่างเลยแล้ว สามของ